โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็คลิปนี้เนี่ย ผมตั้งใจไว้ว่านะครับ เดือน เพื่อลดไขมันของตัวเองนะครับ เกิดอ้วนมันลำบากเงี้ยก็ ผมตั้งใจว่าผมจะทำ HIIT นะครับ หรือว่า High Intensive Interval Training นะครับ เพื่อกระจายไขมันส่วนเกินของผมเองนะครับ ก็ผมตั้งใจผมบอกกับ เจ๊แจงไว้ว่า ผมทำมิถุนานะครับ แต่ว่า พรุ่งนี้แม่งไม่อยู่จริงคุณผู้ชม ก็เลย ผมแม่งทำตั้งแต่นานผมตั้งใจ คือผมทำ HIIT วันเว้นวันนะครับ คือวันที่ผมสอนไอคิโดคืออังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ 4 วันต่ออาทิตย์ที่ผมทำ HIIT นั่นคือ sprinting นะครับ คือวิ่งประมาณ 15-16 นาทีนะครับโดยประมาณ นั่นคือ HIIT ปกติของผม ก็วันนี้ผมจะเพิ่ม HIIT ให้กับตัวเองนะครับ โดยการที่ผมจะทำ mountain climbers นะครับ กับ burpee นั่นเอง นะครับ คืออย่างที่ผมเคยบอกไว้ครับ มันไม่ได้อยู่ที่ว่า how fancy our workout is นะครับ คือ ไม่ได้สำคัญเลยครับ คือแค่เราทำอะไรก็ง่ายง่ายๆ แต่ว่าให้เรา ยึดติดนะครับ persistence นะครับสำคัญกว่า คือยึดติดกับท่าจนกว่ามันจะเห็นผลลัพธ์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ทำง่ายๆครับ ก็คือ mountain climber burpee แค่นี้ครับ ขำๆง่ายๆ ผมทำทั้งหมด 40 วินาทีนะครับ ต่อรอบ สลับด้วยการวิดพื้นนะครับ ทั้งหมด 40 รอบ มันจะทำอยู่ที่ผม 16 นาที จะเป็น workout ทั้งหมด 16 นาทีของผมนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยู่ผมขำๆพอประมาณแล้วกัน นะครับไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวผมทำผมต่อย คลิปมันจะได้ไม่ยาวดูว่าผมทำอะไรบ้างคือ <coughs> นี่ผมควรจะ start มิถุนายนนะครับ แต่ผมบอกว่า do it now ครับ tomorrow is ไม่มีจริงนะครับ ทำบ้างวันนี้แหละครับ เรายังมีชีวิตอยู่นี้ พรุ่งนี้ผมนอนไปผมอาจจะตายก็ได้ เพราะฉะนั้น อยากจะทำก็ทำวันนี้ครับ ต้องทำก็ทำวันนี้ พรุ่งนี้ไม่มีจริงๆครับ Tomorrow never die <laughs> ยังมัน James Bond The name is Bourne James Bourne ครับ Tomorrow is not exist Tomorrow not exist tomorrow พรุ่งนี้ไม่มีจริงนะครับ เพราะนั้นก็ ผมใช้ timer ผมเนี่ยแหละครับ อันนี้2 นาทีแล้ว ก็ นี่สิ่งที่ผมทำครับ ผมทำทุกวันครับ คือตอนนี้หัวเข่าผมเริ่มไปแล้วผมอาจจะวิ่งได้ไม่นานผมรู้ตัวเลยแม่ง ผมใช้งานหัวเข่าผมหนักมาก คือแบบ ก็ มาเล่นกันสนุกสนุกแล้วกันสักพัก เพราะว่าจะชงโคเข้ามาเข้า คือ main หลักของ HIIT ก็คือ Fast นะครับ แล้วก็ intensity นะครับ แล้วก็พักแค่นั้นเอง คราวนี้ช่วงพักเนี่ย ผมจะวิดพื้นนะผมอาจจะชงโคมาเล่นเข้ากล้องเนี่ยชงโคอยู่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันครับว่า ได้อะไรบ้างไป40วิครับ นี่คือ most intense ที่สุดของ mountain climber ที่ Patcharapol ทำได้นะครับ โอ้ โคตรเหนื่อยอ่ะ จะวิดพื้นไหวปะเนี่ย โอ้ พระเจ้าคุณผู้ชม ไอเดียนี้ไม่ work ครับ ผมทำ side plank แล้ว แม่ง การ 10 ทีหลังต่อจาก mountain climber นี่ นรกชัดๆอ่ะบอกเลย ต้องขอเปลี่ยนไม่ไหว มันจะวาย เพราะมันต้องใช้แขนไง ในการที่ เอาตัวขึ้นมาครับ โอ้ ท่าหานี่แม่งโหดมาก ผมอาจจะต้องลดเหลือ35 วิ ครั้งต่อไป โหดมากจริงครับท่าน โอ้ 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 ตายแล้วตายแล้ว โอ้ มันเหนื่อยอย่างนี้วะ โอ้ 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 ผู้ชม โคตรอยากตายอ่ะ อ๋อ เรามีเวลาพักแค่40 วิ กูตายดีกว่า พูดเลย เหลือ10แล้วอ่ะ เออ เวลาพักหมดไวอย่างนี้วะ โคตรเหนื่อย ตายแล้วตายแล้วเนี่ย คือ ทำให้ดีที่สุดครับ เท่าไหร่ก็เท่านั้น โอ้ โอ้ พอชมพอเข้ากล้องดีกว่า บอกให้เราเหนื่อยสัสคุณผู้ชม โอ้ โคตรเหนื่อยอะ นิ่งมาละ เอาแบบรอๆเอาเวลานะ โอ้ กูไม่อยาก จะมาเอื้อง timer เลยบอกจริง เหนื่อยสัส โอ้จะไม่ไหวไม่ชอบ โอ้ แทบคลาน โอ้ มันเหนื่อยไงวะ โอ้ ไอ้นี่รอๆเลย โอ้กูจะกลับมา กูจะหมดสภาพแล้วผู้ชม โอ้ ถ้าจะไม่เหลืออะไรแล้วครับตอนนี้ โอ้ หลุมนี้ขอนอนพัก 40 วิโอ้ จะตาย โอ้ ผมดึงเล่นเลย โอ้ขอนอนพักเหนื่อยมาก หลุมนี้ขอเปลี่ยนเป็น burpee นะครับ เป็นการขยับที่โอเคเหมือนกัน จะอ้วกนะ โอ้ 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 ฮึบ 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 ฮึบโอ้ ฮึบ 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 ฮึบโอ้ยสร้อยตีฟัน ฮึบ ฮึบ ฮึบโคตรเหนื่อยคุณผู้ชม ก็ เดี๋ยว ผมไปทำต่อผมแล้วกัน คลิปจะไม่ยาว นี่10 นาทีแล้ว ก็ต้องการกำลังใจเหนื่อยสัสๆอะหัวใจเต้นแบบ ก็นี่แหละครับพรุ่งนี้ไม่มีอยู่จริงครับ ก็ถ้าผมอยู่ต่อ มันจะดูทุเรศมากก็เดี๋ยวผมไปทำของผมเองแล้วกันนะครับ ก็บ๊ายบายครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินนะครับว่า do what I told you to do, don't do what I do นะครับ คือทำในสิ่งที่ผมบอกครับ อย่าทำในสิ่งที่ผมทำแต่ว่าผมอยากจะบอกว่า the difference between boss and leader นะครับ A boss will tell you what to do, but the leader will show you what to do นะครับก็บ๊ายบายครับ Stay fit and stay healthy, my friends. I'll see you next clip. Bye bye.